สวัสดีจ้า แอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชม ของวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่คอยสนับสนุนช่องนะคะเนาะค่าสมุดค่าปากกานะคะ ให้กับแอดมินได้มีแรงและกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขต่อไปเนาะพี่น้องจ๋าก็มี พี่ตรีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ธีรศักดิ์นะคะ พี่ นเรศนะคะ แล้วก็ แม่มะลินะคะ แล้วก็พี่พัฒนารีคนสวยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เนาะเราก็มาสรุปแนวทางกันนะคะ เรายิ่งให้เราก็ยิ่งได้เนาะพี่น้องจ๋า แนวทางน้อยเฉพาะกิจนะคะ92นะคะ มานะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ ส่วนล่าง18นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ ตัว วิ่งมานะคะ1ส่วนน้อยปกตินะคะ30นะคะ หลุดไปนะคะตัววิ่ง3มานะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ส่วนล่าง74แอดมินเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันมานะคะ74นะคะ1แต้มนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ79แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันมาเต็มๆนะคะ79นะคะ2แต้มแล้วนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ ส่วนล่าง16นะคะแอดมินเจาะไม่เข้าโอ้เจาะเข้าอยู่พี่น้อง16ลืมดูนะคะ มานะคะ16นะคะ ตารางกำลังวันก็เข้านะคะ16เนาะ ส่วนนอย VIP นะคะ29นะคะ ก็ มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ29นะคะ2เด้งนะคะ ส่วนล่าง90นะคะ เสียดายนะคะ90แอดมินไม่ได้เอานะคะ เสียดายมากเลย สรุปแล้วนะคะ เข้า3นอยนะคะนอยเฉพาะกิจเข้าบนหลุดล่างนะคะ นอยพิเศษหลุดบนหลุดล่างนะคะนอยปกติ หลุดบนเข้าล่างนะคะนอย VIP เข้าบนหลุดล่างนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักของแอดมินนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 1 มี 9 มี 7 มี 0 มี 6 มี 3 ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินจะให้เด่นไปที่9 กับ 9 กับ 1 นะคะ เราก็มาจัดชุดเด่นกันนะคะ ก็จะเป็น 2 8 8 2 นะคะ 9009 นะคะ 2992 นะคะ ชุดเด่นนะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันนะ ชุดกันของแอดมินนะคะ ชุดกันเนาะ ก็จะมีนะคะ 3113 นะคะ 6776 นะคะ 1441 นะคะ 8338 นะคะ 2552 นะคะ แค่นี้พอนะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะ เอาเบิ้ลไปด้วยนะคะ เบิ้ลก็จะมี 99 นะคะ 6 6 0 0 8 8 นะคะ แล้วก็ 44 นะคะ เบิ้ล กันไว้นะคะ เบิ้ลเผื่อมาเนาะ อันนี้ก็เอาตัวแปลงไปด้วยนะคะ 26 นะคะ 97 นะคะ 30ไปด้วยเนาะพี่น้องแค่นี้นะคะพอแล้วนะคะ จะเยอะเกินไปนะคะ1 2คู่นะคะชุดเด่น1 2จุดกัน1 2 2คู่ครึ่งนะคะพี่น้อง นะคะ ตัวเลขนะคะน้อยมากนะคะพี่น้อง โอกาสเข้าก็ง่ายโอกาสเข้ายากสุดๆนะคะโอกาสหลุดนี่ง่ายสุดๆนะคะตัวที่เอชชอบนะคะ29 28 30นะคะ แล้วก็83นะตัวที่แอดมินชอบ แล้วก็จะเป็น25นะคะ1 2 3 4 5คู่นะตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า